สนับสนุนโดย เพลย์มอ อยากสนุกเท่าไหน เพลย์มอเท่านั้น
สายที่ 6 ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับในกรุงเทพนี่แหละผ่านมาแล้ว1วันครับกับประสบการณ์ของผู้ชายคนนี้ครับพี่ยมแท็กซี่กับเรื่องที่มีชื่อว่า JACKPOT ครับ สวัสดีครับพี่ยม
สวัสดีครับคุณท่าน
พี่ยมคืนนี้รบกวนพี่ยมนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะผมเองเนี่ยเป็นคนที่
ครับผม
request กับทางด้านนอกว่าอยากฟังพี่ยมเล่าเรื่องอ่ะคืนนี้
เหรอ
โอ้จริงๆอันนี้สารภาพเลย ว่าเป็นคนบอกให้โทรหาพี่ยมเองอยากฟังพี่ยมเล่าเรื่อง
ครับ
จริงๆสะดวกใช่ไหมพี่ยม
ผมก็ดีจูนขึ้นติดกันจริงๆเลยเนาะ
จริงป่ะเหรอ
ครับผมเออ
ทำไมอ่ะ
มันเรื่องแปลกๆอ่ะพักนี้นี่คือผมขอเกริ่นนอกเรื่อง
ยังไง ได้
นอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะ
นิดนึงอ๋อ
คือ ระยะหลังเนี่ยผมมักจะเจอ สิ่งเร้นลับสิ่งที่มันเรียกว่าผีอ่ะบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคุณตั้น
ทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะมัน ใกล้วันเกิดผมหรือเปล่า
หรอเดือนอะไรพี่
ก็เนี่ยปิยมหาราชเนี่ยครับเหลืออีก10 วัน
เอาหรอตรงกับวันอะไรหมายถึงว่าวันเกิดจริงๆพี่เนี่ยตรงกับวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ย
ผมเกิด 23 อ๋อผมไม่รู้เป็นวันที่อะไรไม่ได้ดูแต่ว่าวันปิยะวันที่23เนี่ยฮะ
อ๋อไม่เอาวันเกิดพี่จริงๆเลยเนี่ยตรงกับวันอะไร จันทร์อังคารพุธ
วันศุกร์
วันศุกร์ อ๋อ
ครับ
วันศุกร์ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เขาว่าคือไม่ได้แข็งไม่ได้อะไรมากแต่จะเป็นคนที่สัมผัสเรื่องพวกนี้ได้ประมาณนึงเลยนะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วยังไงคือเราใจตรงกันอะไรยังไงพี่ยมคืนนี้
ก็คือนี่มันก็แปลกไงจริงๆครับผมก็ กำลังจับโทรศัพท์ว่า ยกหูขึ้นพอดีคุณท่านบอกว่านี่นะตอนนี้เรื่องยังว่างอยู่ไม่รู้ก็ผมกำลังจับโทรศัพท์ขึ้นมาพอดีเลย
คือเราโทรไปแล้วรับสายพอดีอย่างเงี้ยเหรอกำลังจะโทรมาหาเราเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับมันอ๋อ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 
เอองั้นแสดงว่าเขาดลใจให้มาเล่าเรื่องนี้นะอ่ะมาเข้าเรื่องเลยพี่ยมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มในกรุงเทพปั๊มตราไหนเราจะไม่พูดถึงนะ
เออ ใช่ ครับผม ใช่ เขตบางขุนเทียน
เออเอาไม่พูดพิกัดพูดพิกัดเดี๋ยวรู้เออโอเคครับบางขุนเทียนผ่านมา1 วันเอง
เป็นเขตบางขุนเทียนแล้วกันนะ ครับผม คือ คือ JACKPOT เนี่ย
อ๋อ
คือเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ฟังรายการ The Shock เลยแล้วก็อะไรเลย
ครับ
คือที่บอกว่า JACKPOT เพราะว่ามันคือ JACKPOT ครั้งแรกเลยของผมเนี่ยคือผมท้องเสีย ผมขับรถแท็กซี่ท้องเสีย
อืม
ขับไปทางไหนปุ๊บพอได้ผู้โดยสารปุ๊บเนี่ยผมก็จะนึกถึงแต่ห้องน้ำใช่ไหม
ครับ
ว่าเอ๊ะทิศทางเนี่ยผู้โดยสารจะ ไปเนี่ยมันใกล้ห้องน้ำใกล้เคียงหรือเปล่าต้องนั่งนึกถึงห้องน้ำอย่างเดียวเลย
อืม
ทีนี้ผมก็วันเมื่อคืนเนี่ย ผมก่อนเที่ยงคืนเนี่ย ผมก็เข้าห้องน้ำไป2 ครั้งแล้ว
ครับ
นะครับแต่มันก็ยังไม่หยุดอ่ะมันก็ยังเสียอยู่
อืม
นะครับ จน เหตุมันเกิดขึ้นก็คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากขึ้นทางด่วนเมื่อวานที่ทางด่วนฟรีก็เป็นวันที่13พอดีเลย
ครับ
ประมาณตี 3ผมก็ได้คนไปส่งแถวบางขุนเทียนนะครับ มันก็ท้องเสียอีกหลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ้อ
ผมก็ต้องนึกถึงห้องน้ำนะครับเพราะท้องเสียจริงๆ ผมก็ไม่ไหว
ครับ
ก็ได้เข้าห้องน้ำที่ปั๊มแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ไอ้ใจผมก็จอดรถได้ปุ๊บก็รีบเข้าห้องน้ำไป โดยที่ไม่คิดอะไรว่ามันจะเป็นอะไรหรือจะไงก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้คิด
อืม
มันเป็นห้องน้ำนั่งนะครับแต่ลักษณะห้องน้ำเนี่ยไม่ได้เป็น อะไรชักโครกอะไรไม่ใช่เป็นห้องน้ำแบบนั่งลักษณะแบบนั้น
นั่งยองๆ อืม
แล้วก็มีอ่างอยู่ข้างๆ
ครับ
ขณะผมนั่ง ถ่ายอยู่นะ ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็กำลังจะ เช็คดูนู่นเช็คดูนี่ของผมล่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้หูผมเนี่ยมันได้ยินจากข้างบนหลังคา ว่ามัน
อืม
เหมือนมีเสียงตัวเงินตัวทองเนี่ย ไปปีนอยู่บนหลังคา
อามันเสียงมันขูดๆวิ่งๆอะคือ
ใช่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 
เออ อา
ผมก็บอกเอ๊ะ ไอ้ปั๊มห้องน้ำนี่มันติดป่าไงวะเราก็คิดในใจนะเราจะไม่ได้คิดอะไรเขาคิดว่าคงจะเป็นเรื่องปกติของ
ครับ
เขตนี้อยู่แล้วว่าตัวเงินตัวทองก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
ผมก็คิดเป็นเช่นนั้น ขณะที่ผมกำลังนั่งคิดอยู่อะแล้วก็ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ผมไปอยู่เนี่ย มันเหมือนมี ไฟห้องน้ำมันก็พอมีฮะแต่ที่มันเป็นรูปลักษณ์ของความเป็นเงาเนี่ย เป็นรูปเหมือนกับรูปฟุตบอลเนี่ย
หือ
มาลอยอยู่ข้างในห้องที่ผมอยู่
ฮะ
เป็นรูปเงาฮะ หมุนหมุนตามเหมือนกับมีพัดลมหมุนนะฮะคุณ
อาๆๆ
ท่านลองคิดดูนะว่า มันก็เป็นเงาวูบวูบวูบมันทำให้ผมเนี่ยต้องเงยหน้าขึ้นไปมองอ่ะ
ครับ
มันเป็นเงาอยู่ในห้องน้ำนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนอย่างเงี้ยผมก็เอ๊ะอะไรวะ ผมก็เลย เงยหน้าขึ้นไปมอง
อืม
ก็จุดเดียวที่เสียงตัวเงินตัวทองมันอยู่บนหลังคานั่นแหละครับ
ครับ
โอ้คุณท่าน
อะไร
ผมเจอช็อตๆเลยครับ
อ๋อ
ใบหน้าเนี่ยเหมือนคน ขึ้นอืดแล้วอ่ะ
อุ้ย
บวมปากจูๆ
เออ
ผมก็มองอยู่เป็นใบหน้าคนเลยครับเป็นใบหน้าคนเป็นแค่หัว
แค่หัวอ๋ออ๋อ
แค่หัวลอยอยู่เฉยๆนั่นแหละครับ
อ๋อ
ปากจูๆบวมเหมือนขึ้นอืดมาประมาณสัก4-5 วันได้อ่ะ
ครับ
ท้องผมก็เสียเนาะ
เออโอ้โห
ผม
กำลังพีคเออ
ขณะ นั้นอ่ะเหมือนกับเขา จ้องผมอยู่อ่ะ เหมือนเขา นึกอะไรว่าไอ้นี่มันเห็นกูแล้วมันไม่กลัวเหรอ ทันที่ผมยังไม่ทันคิดอะไรนะดวงตาเขาอ่ะมันดวงตาสีดำเมี่ยมเลยนะหลุดปุ๊ลงมา
อ๋อ เอ้ย
หลุดลงมาประมาณข้อศอกหนึ่งอะครับ
เออ
แล้วมัน แล้วมันโอ้โหหลุดมาแค่ศอกมันจะเป็นสายของสายตาประมาณหลอดกาแฟ
อ่าอ่า อ่า
หล อดดูดนมอ่ะ
มันเส้นประสาทตาเออ
เป็นไส้ๆอ่ะ
เส้นประสาทตาอ่า ครับ
ผมขณะที่ผม มองเขาอยู่เนี่ย ยังไม่ทันไรนะคุณตั้น
ครับ
มันปุ๊บกลับไปอยู่ในลูกตาอีกเหมือนเดิม
อุ้ย อ๋อ
ผมก็บอก ละ ผมหลับตานะผมคิดในใจว่าผมขอหลับตาแล้วกัน ภาพที่ผมเห็นตรงเนี้ย มันเป็นจิตของผม
ครับ
มันหลอกหลอนตัวเอง
อ๋อ
ผมคิดอย่างนี้นะ
อ่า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 
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นภาพลวงตาเป็นจิตของผมเองคงไม่มีอะไร เดี๋ยวผมลืมตาขึ้นมาปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หายนะเพราะเหตุเมื่อกี้เนี่ยอาจจะคิดไปเองอะไรเองใช่ไหม
ครับ
ผมก็ลืมตาแล้วก็เงยหน้าขึ้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
โอ้โหลิ้นจุกปากเลยทีนี้
อื ย
เหมือนกับเขาเอาลิ้นเขาเนี่ย ดันฟันของเขาล่วงมา 3-4 ซี่อ่ะตกกระทบที่พื้นอ่ะกึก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 อ่ะ
อือหือ
ฟันอ่ะฟัน
อ๋อ
ผมมองที่พื้น เฮ้ย ฟันคนนะแน่แน่คิดว่ามันไม่ใช่กระดูกอ่ะ
ครับ
มันเป็นฟันอ่ะ โอ้คุณท่าน ไอ้ที่มันอยู่ในท้องผมบอกตรงนั้นมันหมดตรงนั้นเลยอะฮะ
อ๋อมันจุกกลับมาเลยเออ
โอ้โห มันแตกอะเอาง่ายๆว่าพูดเป็นภาษากันเลยกันตรงๆเลยนะมันแตกเลยตรงนั้นเลย
อ่า โอ้โห
ผมนี่เป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะแล้วก็ แต่เห็นลักษณะแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าโอ้โห ผมกลัวขึ้นมาทันทีขนลุกโอ้โห กาวเลยแต่ว่าก็ตั้งสตินะ
ครับ
คือไม่พรวดพลาดอ่ะ ก็แต่ตอนนั้นพอเห็นจาก ที่มองมาที่พื้นแล้วเห็นเป็นกระดูกกระดูกอ่ะคิดว่าเป็นฟันแน่นอน
อืม
ผมก็หลับตา แล้วก็ เอาขันน่ะ นะมาล้างมาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าทำธุระของเราอ่า
ผมก็ค่อยๆลุก แต่ด้วยความที่ว่า อยากรู้ว่าเขาไปหรือยัง ก็เลย แหงนขึ้นไปดูอีกทีหนึ่ง แต่เนี้ยลิ้นยาวมาเลยประมาณคืบหนึ่งครับแลบลิ้นหลอกผมอ่ะ
เออ
ผมบอก หลอกกูใช่ไหม แล้วผมก็คิดว่า เฮ้ย ไอ้เขตนี้มันปั๊มไหนนะที่ มีคนเสียชีวิตอ่ะ
เหรอ
ผมนึกงี้เลยนะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้ข่าวที่ว่าแท็กซี่เสียชีวิตหรือคนเสียชีวิตอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
มันอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้เลยแต่ผมคิดเลยว่า ไอ้ ห้องนี้บอกว่าหรือว่า แท็กซี่มันเสียเขตเนี่ยนั่นนะ
ครับ
ผมคิดผมก็โอเคไม่เป็นไร ผมก็เลยเดินทางออกมา บอก เรื่องราวผมสั้นๆแค่นี้ครับ
โอ้โห นี่ถึงขั้นว่า ไม่กล้าไปเอาพูดตรงๆไม่กล้าไปขี้ไปเยี่ยวกันเลยอะตอนเนี้ยเออเอาจริงๆโอ้โห
คุณตั้นเชื่อผมไหม ตั้งแต่เช้ามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เมื่อเนี้ยจนถึงตอนเนี้ย ผมยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ คือถ่ายไม่ออกเลยจริงๆ
อ๋ออ๋อ
เมื่อกี้ขอโทษเมื่อกี้ผมไปนั่งทานข้าวขาหมูมา
นั่นเออ
ผมตอนนี้ผมปวดท้องเหมือนกับท้องจะเสียอีก แต่ผมยังไม่กล้าเข้าไปปั๊มเลยครับเนี่ย
ครับ อ๋อ
ตอนนี้ก็นั่ง
พี่โยมหาอะไรมาอุดไว้ก่อน <chuckles> มันอาจจะเป็นความคิดที่อุจาดนิดนึงแต่อุดเถอะเออ
ผมเมื่อกี้นี่ก็ เนี่ย ผมกินน้ำส้มไอ้ ข้าวขาหมูอ่ะ
ครับ
มันยังไม่ถ่ายเลยตอนนี้ผมก็ยังโอ้
โอ้โห พี่โยมเอ้ย คือ
พี่ครับวัดไซอยู่ทางไหนครับ เดี๋ยวสักครู่นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวบอกทางเพิ่มสมาชิกด้วยกันแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
วัดไซนะคุณเข้าไปถนนจอมทองนะ
อ่า
วัดไซพระราม3นะถนน
เอา วัดไซพระรามสามนู่นซอยวาโก้
ซอยวาโก้
เกลือมาแล้วขับรถ
ต้องลอยกลับรถ
เข้าซอยนี่ใช่เลยแล้วก็ไปซอยพาณิชย์เนี่ย ไทยพาณิชย์เนี่ย ตรงเนี้ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บก็เลี้ยวขวาเจอวัดไซเลย
เลยแยกนี่ไปแล้วครับ
เลยใช่ถูกต้องเลยข้ามสะพานไปหน่อยนึงตรงสะพานลอยเนี่ยคุณก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
อ๋อ
ขอโทษท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะแล้ว เอางี้เอาเรื่องพี่ยมก่อนเดี๋ยวค่อยทักเรื่องอื่น
ครับ
มัน โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงคือภาพก็อุจาดนะเล่ามาถึงเรื่องห้องน้ำเนี่ย
ครับ
เออแต่แบบ แล้วการเข้าห้องน้ำอะพี่ยม คือต้องบอกตรงๆว่าเวลาเราขับรถหรือทำกิจกรรมไปต่างจังหวัดอะไรเนี่ย การเข้าห้องน้ำปั๊มมันคือที่สุดของแจ้แล้วนะ
ใช่ใช่
จริงๆมันคือมันต้องสุดแล้วอะถึงจะยอมเข้าปั๊มเพราะว่าเท่ากับว่ามันลุ้นว่า
ครับ
ปั๊มเนี้ย ห้องน้ำสะอาดหรือเปล่าอ่ะพูดตรงๆ
อ่า ครับ
เข้าไปจะเจออะไรลอยคออยู่หรือเปล่าหรือตามขอบโถมอะไรเงี้ยแค่เนี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันลุ้นแล้วว่า พอเข้าไปภาพบรรยากาศมันดี โอเค แต่เฮ้ยระหว่างที่แบบกำลังสบายตัวคือมันคือความสุขที่สุดในชีวิตแล้วกับการที่ได้ถ่ายทุกเนี่ย
อ่า
แล้วมาเจอแบบเนี้ย เฮ้ย ไม่ไหวนะ
คือในขณะตอนที่เราจะก้าวเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
เราไม่ได้สนใจหรอกครับว่าอะไรมันจะเป็นอะไรเพราะเรานี่คือสุดๆแล้ว
อ๋อ แล้ว
คนท้องเสียเนี่ยอะไรก็ได้ตรงไหนก็ได้คือตอนนั้นไม่ได้ห่วงหรอกครับว่าอะไรเป็นอะไรไม่ได้มองด้วยว่าบริเวณภายนอกห้องน้ำจะเป็นยังไงอะไรก็แล้วแต่
โอ้โห เออ ครับ
คิดอยู่อย่างเดียวเปิดประตูเข้าไปขอให้ว่างเถอะนะ
อ๋อแล้วพี่ยมแล้วพอพี่ยมไปพูดถึงประเด็นที่ว่าเฮ้ยปั๊มเนี่ยมันเคยมีแท็กซี่หรือมีคนเสียชีวิตอะปั๊มแถวย่านนั้นเคยมีคนเสียชีวิตเหรอ
ครับ มีครับ
โอ้มันคืออะไรอะใครยังไง
ผมไปถาม ในเขตนั้นน่ะ
ครับ
เขาบอกว่ามีคนแท็กซี่เนี่ยไปนอนเสียชีวิตอยู่คนหนึ่ง แล้วก็ไปเสียชีวิตในห้องน้ำอ่ะ
เหรอ ครับ
คนหนึ่ง เป็นข่าวดังอยู่ครับ
เหรอ แล้ว
ครับผม
แล้วกว่าที่จะเจอนี่คือเขา อยู่ในสภาพที่พี่ยมเห็นแล้วเหรอ
ก็ ผมไม่ทราบนะแต่ว่าเขาเสียชีวิตในห้องน้ำอ่ะคนหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตในรถแท็กซี่คนหนึ่ง
อ๋อถ้าเสียชีวิตในแท็กซี่เนี่ยผมเคยเห็นข่าวอยู่ที่ว่าไปนอนหลับแล้วก็หลับไปเลย
ครับ ใช่ใช่
อ๋อ โอ้ก็ไม่รู้นะคืออาจจะเป็น คือไม่แน่ใจว่าเป็นวิญญาณพี่ๆแท็กซี่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นวิญญาณที่อยู่แถวนั้นก็ได้ไง เพราะแถวนั้นก็เป็นย่านที่กบผีดุเหมือนกันนะพูดตรง
ครับ ก็ใช่ไงแล้วก็เกิดเหตุเกิดที่รู้สึกจะเป็นสน บางขุนเทียนทั้งสองรายรู้สึกจะเป็น
ๆอืม
ข่าวรู้สึกว่าจะเป็นวันเดียวกันอ่ะเช้าหรือเย็นเนี่ยครับ
ครับโอ้โห
แต่คนที่เสียชีวิตเนี่ยที่แท็กซี่เสียชีวิตในห้องน้ำเนี่ย
ก็ ครับ
คือเจ้าของรถเขาไปนึกว่า เขารถไปจอดอยู่2-3 วันแล้ว
อ๋อ
ครับแต่ว่าแล้วก็เจ้าของรถเขาไม่เอารถไปแล้วเขาก็
หรอ
อะไรอ่ะนึกว่าแท็กซี่เนี่ยเขาไม่จ่ายค่าเช่าเขาหนีไปที่ไหนได้เขาไปเสียชีวิต
อ๋อหนีไป โอ้
ที่แม่บ้านไปเจอ
ยครับ อ๋ออ๋อก็
ในห้องน้ำนั่นน่ะ
ถ้าครอบครัวฟังอยู่ก็แสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะ อ๋อแล้วเมื่อกี้โอ้โหสด
ครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าห้องไหนหรือว่าสถานที่ผมบอกแล้วผม
อ๋อ เออก็ไม่รู้นะ
โอ้ผมก็ไป
อ๋อ
JACKPOT หรือเปล่า
แจ็คพอตจริงคือ JACKPOT ทั้งสองเรื่องเลยนะเออแล้วก็เมื่อกี้เดี๋ยวนะได้ยินอยู่ว่าตอนนี้พี่ยมไปขับอยู่แถวไหนเนี่ย
อ่า ตอนนี้เหรอตอนนี้ผมอยู่พระรามสาม
พระรามสาม อ๋อแล้ววันนี้เป็นไงลูกค้าเยอะไหม
ครับ ตอนนี้เสมอตัวแล้วก็ เดี๋ยวผมเตรียมตัวจะกลับไปเติมก๊าซแล้วก็กลับบ้านแล้วครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่ยมคือช่วงนี้ฝนตกนะบางวันก็ฝนตกลูกค้าเยอะบางวันฝนตกก็ลูกค้าน้อยก็ถัวๆกันไปแล้วกันเป็นกำลังใจให้นะครับพี่
ครับครับครับ
อ๋อมีอะไรทักมา
เดี๋ยวเช้าเนี่ยก็เตรียมไปอุปกรณ์เตรียมขายไก่ทอด
เออเรื่องไก่ทอดเนี่ยแหม เมื่อไหร่จะได้ไปกินสักทีนะ เอ
นี่ตอนนี้ของผมนี่
อ
ผมทอดไม่ทันจริงๆนะ
เอางี้ได้ไหมพี่ยมผมรบกวนพี่ยมอย่างนี้ได้ไหมคือขายเนี่ยขายช่วงเช้าใช่ไหม
<laughs> ครับ อ่า ใช่
พี่ยมเตรียมให้ผม เดี๋ยวเราทักกันใน inbox ราคาประมาณหนึ่งแล้วพี่ยมทอดให้ผมกับแก๊งทีมงานเนี่ยหนึ่งชุดเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเราทักกันแล้วผมเหมาแท็กซี่พี่ยมขับมาให้กินที่นี่ได้ไหม
อ่า อ่า อ่าครับ ตอนช่วงเย็นนี้นะ
เออช่วงจัดรายการเลย
อ่าได้
เออวันไหนเดี๋ยวนัดกันเอาวันที่พี่ยมสะดวกเนี่ยรบกวนทอดตอนกลางคืนให้หน่อย แล้วราคาเนี่ยเอาให้คุ้มค่าแล้วก็ค่าแท็กซี่ขับจากตรงนู้นมาตรงนี้เท่าไหร่ว่ากันเลยเอางี้
อ่าได้ได้ โอ้ไม่ต้องเลยแต่ผมคิดยังไงก็ไม่ใช่พี่ยมแล้วเดี๋ยวผมจัดบริการให้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องอุดหนุนกันเป็นกำลังใจให้กันเออ
แหม เรารักกันเรารักกันพิเศษพิเศษ
เอออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยทักกันใน inbox แล้วกันนะพี่ยม
ครับผมได้
นะยังไงคืนนี้ก็ขอให้ขับรถก่อนที่จะกลับก็ได้ลูกค้าสักรายสองรายอ่ะถือว่าเป็นกำไรแล้วก็ขอให้ขับรถปลอดภัยนะครับพี่
เมื่อกี้ยังไม่รับ <laughs> ติดดาว
ไม่เป็นไรเนี่ย
ผมปวดท้องผมกลัว
อ๋อโอเคโอเค
เมื่อกี้ผมให้ผู้โดยสารลงนะ
นั่น เดี๋ยวเขาก็ไปลงโซเชียลไงพ่อ เออ
ไม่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  ผมบอกเขาแล้ว
ครับ อ่าอ่าอ่า
ผมบอกเขาแล้วผมบอกว่าโอ้เนี่ยผมท้องเสียนะผม ไม่แน่ใจอ่ะแล้วพอดีเขาเห็นผมเปิดรายการ
อ๋อ
The Shock ไง
ครับ
เขาบอกพี่ เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
อ๋อ <laughs> เออก็กลัวพอดีด้วยเออ
<laughs> จังหวะผมพอดีเลย ผมก็บอกเอางั้นพอดีผม
ครับ
เดี๋ยว ผมท้องเสียผมเนี่ยเดี๋ยวไปแบบท้องเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรไปเข้าไปในรายการพี่โทรเหรองั้นหนูขอลงก่อนแล้วกันก็พูดอย่างนั้น
อ๋อ ก็โอเคก็ นะถือว่า
ก็
ไม่เป็นไรงั้นก็คืนนี้ก็ถือว่าเราออกมาขับรถเล่นแล้วกันนะสบายใจสบายใจคิดบวกไว้
ลงมา ครับผม ครับผมครับครับเสมอตัวไม่มีอะไรวันนี้ครับผม
นะพี่ยมรักษาสุขภาพนะครับพี่ ไม่เป็นไรนะถือว่าเสมอตัวก็ไม่ขาดทุนก็ดีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ผมก็ถือว่าวันนี้เงียบไม่เป็นไรอยู่แล้ว
นะ อ๋อ อ๋อ
ครับ
มาขับรถเล่นถือว่าขับรถแล้วก็คุยกับพวกผมไปเป็นกำลังใจให้
นั่นแหละนั่นแหละผมสบายใจ
นะครับ ครับ
ครับผมไม่เครียดนะครับส่วนใหญ่ขับรถผมไม่เอาเรื่อง อะไรต่างๆเข้ามาพัวพันกับผู้โดยสารหรือว่าส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนค่อนข้างไม่เครียดอยู่แล้วแล้วก็อารมณ์ดีอยู่แล้วกับผู้โดยสาร
ดีพี่ยมน่ารักบอกเลยเข้าไปดูใน Facebook เวลามาคอมเมนต์ผมเลยน่ารักจริงเออน่ารักเอาไปฝังสักที่หนึ่งอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ <laughs> ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
เออ ไงก็รักษาสุขภาพด้วย
ฝังไว้ในใจนะฝังไว้ในใจนะครับคุณตั้น
ครับผมพี่ยมขอบคุณมากๆจริงครับคืนนี้นะเดี๋ยวเรานัดกัน
ครับผม
ครับพี่ยม
ครับผมเลิฟๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเพลมอ อยากสนุกเท่าไหนเพลมอเท่านั้น